โอเคครับ วันนี้นะครับวันนี้จะ พาเพื่อนๆมาดูใบมะม่วงของแต่ละสายพันธุ์นะครับในกรณีที่ เรายังไม่เห็นผลผลิตนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า มะม่วงของ แต่ละสายพันธุ์นะครับ มันดูยังไงนะครับเราดูได้จากใบนะครับก็คือ ตัวลายแล้วก็ตัวขนาดของใบเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับของแต่ละสายพันธุ์นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดู ด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นใบมะม่วงเขียวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ มันต่างกันยังไงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับ ใบมะม่วงเขียวใหญ่นะครับก็จะดูง่ายๆเลยนะครับ ลักษณะใบนะครับเขาจะ แบบนี้นะครับ เขาจะมีลักษณะใบที่ใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็ยาวแบบนี้นะครับ เรียวยาวแบบนี้ใบใหญ่สีเขียวเข้มนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะ นี่นะฮะแล้วก็ลายของใบเนี่ยลายแฉกของใบเนี่ย จะมีความกว้างกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยเดี๋ยวนี่ทิ้งเลย นี่ดูขนาดเทียบกับ สายพันธุ์น้ำดอกไม้ สีทอง อันนี้คือเขียวใหญ่นะครับ อันนี้คือน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เห็นไหมฮะขนาดใบจะแตกต่างกันมากเลยประมาณเท่าตัวหนึ่งนะครับขนาดใบของเขียวใหญ่นะครับเขาจะใบใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ น้ำดอกไม้สีทองนะครับดูขนาดใบนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สายพันธุ์ดั้งเดิมก็เหมือนกันนะครับขนาดใบของสายพันธุ์ดั้งเดิมกับสีทองจะเหมือนกันนะครับก็คือแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้เราจะรู้เลยว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับถ้าเราดู ลายใบ ได้เป็นนะครับเราจะรู้เลยว่าอันนี้สายพันธุ์เขียวใหญ่นะอันนี้สายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะครับนี่ฮะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ สำหรับสายพันธุ์อื่นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับวันนี้เก็บมา2สายพันธุ์นะครับก็เลย อธิบายไปก่อน2สายพันธุ์นะครับว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับ